สวัสดีพี่น้องคนรักควายนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวชม คอกควายบ้านลุงติ๊กนะครับ บ้านหนองเรือโกน ตำบลหนองกลางดง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ที่เห็นอยู่นี่คือเจ้ารุ่งเพชรนะครับ รุ่งเพชรแห่งบ้านติ๊กควายไทยนะครับ เจ้ารุ่งเพชรเนี่ยก็เป็นควายที่ รูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่นะครับ เขาเปิดนะครับ เขาลักษณะเขาคันช้อนนะครับ มีขาที่แข็งแรงมาก เล็บกะลา กลมมนนะครับ เล็บหนามาก ลำตัวก็ลึกยาวนะครับ หนังก็หนา ขาเขาจะใหญ่มากนะครับ เรื่องอัตลักษณ์ควายไทยก็มีครบนะครับ เจ้ารุ่งเพชร มี ตาแต้ม แก้มมีจุดนะครับ มีอ่องคอหรือสร้อยคอนะครับ มีถุงเท้าสีขาว อันนี้อาจจะ อ่องคอหรือว่าจุดที่แก้มอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าไม่ ไม่ได้ อาบน้ำ ล้างขี้โคลนออกจะได้เห็นชัดเจนนะครับ แต่มีนะครับไอ้ผมมาหลายรอบแล้ว ที่มาเที่ยวชมคอกควายลุงติ๊กเนี่ยนะครับ นี่ครับ เขาสวยมาก เขาเปิด
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดมาก
เออ ลุงก็จำเด็กๆได้ดูโทรศัพท์
ครับลุงยิงมาหาผมก็ได้
เออ
ของผมเบอร์ศูนย์แปดศูนย์
ใจราคาหกเจ็ดเลย อะไรนะศูนย์อะไรนะ
ศูนย์แปดศูนย์
เออ
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ด
กดเลย
แปดศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ด
แปด
ศูนย์แปดเจ็ด มันมันมันกดเบิ้ลเองนะ
ศูนย์ แปด
ศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์แล้วก็ศูนย์อีก
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่แปดห้าสี่
เนี่ยมีลำตัวที่
สี่
หนาลึกนะครับ
สี่แปด
ยาว
ห้า สี่
หางก็สวยนะมีหางยาว มีขนหางเป็นผู้สวยงามอยู่นะ
ปลาลงน้ำ
ก็ได้สัดส่วนนะครับมี วงเขาที่รับกับ
ไม่หลับ
ใบหน้าลำตัว ท้ายก็สวย ได้สัดส่วนนะครับควายตัวนี้
ไม่เนี่ยนะ
อ้าว
หลงอะไรปะ ปิดโทรศัพท์ไว้ปะ
เป็นพญาควายนะครับนี่เป็นความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าเป็นพญาควาย
ไม่ได้ปิดโทรศัพท์บ่อย
ของของลุงเบอร์อะไรลุงจำได้ไหม
ไม่ได้อะลุงต้องใช้
พญาควายหรือควายมงคลนะครับ
ได้ต้องลุงโทรเข้าไปถึงจะได้
ครอบครัวไหนได้
แต่ของป้า
ครอบครองก็จะนำมาซึ่ง ความสุขความเจริญ ตามตามโบราณว่านะครับ
อ๋อ ผิด ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์
คนในครอบครัวก็ทำการ
แปด
ศูนย์ห้าเจ็ด
สิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ
ห้าเจ็ด
สี่แปดห้าสี่
สี่
แปด
แปด
ห้า
ห้า
สี่ ลองกดโทรออก
อ้าว
จาก ประวัตินี่นะ
ศูนย์
ก็น่าจะเป็นจริงนะครับ
ศูนย์
คำว่าพญาควาย
ศูนย์ห้าเจ็ด
เพราะว่าเจ้ารุ่งเพชรนี่ก็เขาจ่ายลูกตัวหนึ่งก็เป็นล้านนะครับปัจจุบันนี้
สี่แปดห้าสี่
สี่ แปดห้าสี่
โทรออกเลยนะ
ลูกของเจ้ารุ่งเพชร ตกมานี่ก็ เริ่มต้นที่ล้านหนึ่งนะครับ
อ่า
อืมได้แล้ว <laughs> เงินใช้
แต่ผมจะนั่นเมมไว้
เป็นควายที่จ่ายลูกได้
ไม่ใช่เบอร์ที่ลงของเก่า
รูปร่างดีนะครับโครงสร้างสูงใหญ่แต่ละตัว
ใช่นี่
ครับ
ตกลูกมานี่ก็จะ
มันตกน้ำนะ
ครับ
ตกน้ำลูกสาวมาซื้อเปลี่ยนให้
ขายาว
เปลี่ยนซิมด้วยเลย
ไอ้ก็บอกเชื่อเนี่ย
ลำตัวยาวดอกเขา
ไอ้ควายลงสระก็ไป
ใหญ่
ก้มวัก
<laughs> ลงน้ำเหรอ
โลมา
ลุงเดี๋ยวผมไปครับ เจ้าเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง
<laughs> เรียกจริงผมไม่ใช่อาจารย์ <laughs> เรียกอาจารย์
เออว่าจะกลับกัน
อ๋อ
อ่า
มีคนมาดูเรื่อยๆน้องติ๊กเนาะ
ก็เขาถามว่าเขากลับกันหรือยังยังยังไม่มี
อ๋อ
จะมาช่วงนี้นะจะมา
ประมาณใช่ไหม
ต่างจังหวัด
อืม
คนก็จะ
มาจากหนองบัวลำพู
นี่ครับหางเขาจะยาวเป็น
อืม
เมื่อวานเมื่อวานตื่นโอ้โหมาทั้งวันเนี่ย
ผู้ ยาว
เหรอ
เช้าถึงคอกแล้ว
มาทั้งวันเลยใช่ไหม
ได้สัดส่วนอยู่นะครับ
ยังไม่ปล่อยควายมาถึงคอกแล้วอ่ะ มาควายเขาคอกก็มาอีก
เออ
แต่เขามาไกลเขามาพักไหนบ้างด้วย
มืดมืดเลยนะ มืดมืดเลยนะ อืม
ทีเขามาเที่ยวที่อื่นแล้วก็เลยมา
อืม มีเสน่ห์นะลองตีควายตัวนี้
ที่สำคัญนะครับเจ้ารุ่งเพชรนี่เป็นควายที่เชื่องนะครับ
พูดการงานนะ
อืม
ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ดุด้วยนะ
ไม่รู้
เออ
อื่นเราไม่กล้าผมก็เลี้ยงควายที่ไหน
เข้าใกล้ได้นะขนาดเรา
นี่มัน มันเป็นพญาควายนี่ลุงติ๊ก
ไม่ได้คลุกคลีคุ้นเคยอยู่กับ
ก็แต่ก่อนแต่ก่อนเมื่อมันรุ่นๆน่ะ
เคยมีใครบอกไหม
เขาทุกวันเนี่ยนะก็ยังเข้าใกล้ได้นะครับ
มีคนอายุแปดสิบได้แล้วนะ
ก็เนี่ยผมว่าเป็นพญาควาย
เขาบอกว่าไอ้หนูมึงอย่าพึ่งขายมันนะเนี่ย
เออ
ไอ้ควายตัวนี้มันเป็นพญาควาย
เนี่ยผมว่าเป็นพญาควาย
บอกมันจะใหญ่ลูกเนี่ยแต่ก่อนไม่ใหญ่เนี่ย
เออ
เขาก็บอกมึงอย่าไปขายนะว่ามึงก็ดูตั้งหน่อยนึงเขาบอก
เมื่อผมมาทีไรผมก็บอกว่าเป็น
ตอนนั้นตอนเขามาดูก็แปดสิบแล้วนะ
เออ
ก็หกแปดปีแล้ว
ผมมาดูทีไรผมก็บอกว่านี่คือพญาควาย
เนี่ยเขาก็ว่าไงเนี่ย
อืม
แล้วมันนิสัยมันก็เรียบร้อย
ใช่ใช่มันไม่ดุมันนี่
ไม่ดู นิสัยมันพูดรู้เรื่องเลยนะ
วันนี้ผมผมเอาลง YouTube นะลุงติ๊กนะ
จ้าอนุญาตเลย
ว่าผมชอบ
นะเอาเลยตามสบายเลย
นี่แหละคือพญาควายผมว่านะในความเห็นผมนะ
อ่า นะ
ใครใครก็อาจจะ
มันเป็นคนชอบมันนะ
เออ
นี่ครับคือพญาควาย
ก็ได้กว่าไอ้นั่นนิสัยมันดี
อืม
ครอบครัวไหนได้ครอบครอง
เนี่ยคือพญาควายผมว่า
ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ
เดี๋ยวต้องหากล้องดีๆมาถ่ายแล้วมั้ง
ได้ครับ
ยุคสมัยปัจจุบันก็คือ
หากล้องหาไมค์ดีๆเนาะลุงติ๊กเนาะ
ก็
เงินทองจะไหลมาเทมา
ไอ้คนที่
เออเผยแพร่
ซึ่งก็น่าจะเป็นจริงนะครับ
เศร้าบางอะไรบ้าง
ใช่
ตาม
ก็
ใช่
ผมก็คิดว่างั้นแหละ
ไม่ถ้าคนคน
ตามความเป็นจริงในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ที่เขาคิดเก่าๆบางที
คนที่เขารักควายอยู่แล้วไง
คนโดยมากจะเป็นคนเก่าคุณพ่อคุณแม่แกเหงาเหงาหงอยๆอะไรนะ
อืมอืม ใช่ใช่
มาเปิดคลิปเปิดอะไรแกเห็น
ดูไม่เบื่อนะครับสำหรับคนรักควายนะ
เนี่ยแหละผมว่า ผมว่าลักษณะนี้มัน
ดูถ่ายจาก
มันได้หมดนะ
โทรศัพท์นี่ก็
การดู ที่ต่างจังหวัดก็ไม่ได้
อาจจะดูไม่ใหญ่นะถ้า
อืม ใช่
ใครได้เห็นตัวจริงก็ต้องบอกว่า ใหญ่อลังการนะครับ
ก็ผมปกติ ปกติผมก็เป็นคนชอบควายนะ
ครับ
ใครมีโอกาสก็
ก็ดูมาเยอะเหมือนกัน
ไปเที่ยวชมได้นะครับ
ที่ไหนก็ผมก็แวะดูแต่เมื่อก่อนมันไม่ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เวลาผม กลับบ้านมีเวลาผมก็จะแวะมาเที่ยวชมคอกควายลุงติ๊กเนี่ยทุกครั้งนะถ้ามีเวลา
แวะดูก็ถ่ายรูปแล้วก็เก็บที่ไหนบ้างอะไร มันอยู่ดูในนี้มัน มันก็ไม่ใหญ่นะแต่ดูตัวจริงมันใหญ่มากเลยนะ
รุ่งเพชรถ่ายรูปผมไม่ค่อยเก่ง แต่เขาถ่ายกันไงตัวเล็กแต่มันตัวใหญ่
เออมันตัวใหญ่อะ
พญาควายเนี่ยลุงติ๊กเขาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ
ไม่ใช่คนพูดงั้นแหละลุงเพชร
แบบไร่ทุ่ง
ต้องเห็นตัวจริงเนาะ
นั่นแหละที่เขา
ไม่ได้ขังยืนคอกยืนโรงนะครับ
ในรูปมันใหญ่ ไอ้ไอ้ในตัวจริงมันใหญ่
ใหญ่มาก
มันไม่ใหญ่
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับ นี่ลุงลุงติ๊ก
กันแล้วเอามาดู
ตื่นเช้ามาก็ปล่อย
นี่ลุงติ๊กลุงติ๊กกินข้าวยังนี่
กินแล้ว
ปล่อยจากคอกไล่ทุ่งนะครับ ลุงเขาก็จะเลี้ยง
ก็เขาว่ากันงั้นนะนะ
แบบดั้งเดิมอยู่นะครับ กลางวันก็จะมาเข้าร่มนะ
มันสวนก็พอ